อ่า ขออนุญาตคนไหนป้าน้อยครับ
คนนี้ค่ะ
อ๋อ คนนี้ป้าน้อยใช่ไหมครับ
ได้ได้ค่ะได้ค่ะ
โอเคป้าน้อยทำมาทำมากี่ปีแล้วครับป้าน้อยครับ
ป้าน้อย โอ้โหป้าน้อยเหรอถ้าตัวป้าน้อยเองอะสามสิบกว่าปีแล้ว
กี่ปีนะฮะ
สามสิบกว่าปีแต่ว่า
สามสิบกว่าปี ครับ
ตอนรุ่นแม่นะไม่เกี่ยวนะ แต่
โอ้มีมีมีรุ่นก่อนด้วย
นี่ไงรุ่นใหญ่
นี่รุ่นแรก ป้ารุ่นแรก
อันนี้คุณป้าคุณป้าเป็นเป็นพี่สาว
พี่สาวจ้ะ
อ๋อเหรอครับ
รุ่นแรก
อันรุ่นแม่ป้าก็โอ้นาน
ว้าวป้าน้อยป้าน้อยขายได้วันละกี่กระทง สมมุตินับเป็นกระทง
อ๋อ มันไอเนี่ยลูกไม่แน่นอน
ไม่แน่
ไม่แน่นอนเพราะว่า
ถ้าเสาร์อาทิตย์ก็จะขายดีธรรมดา
บางทีเสาร์อาทิตย์อะไรเนี่ยก็จะเยอะ
จะบอกคุณว่า
วันธรรมดาก็อาจจะน้อยนิดนึง
อ๋อครับ ส่วนมากจะเป็นลูกค้าจากรถไฟ
รถไฟด้วยข้างล่างด้วย
ใช่อะ ข้างล่างด้วยค่ะ
อ๋อข้างอ๋อจากข้างนอกด้วยใช่ไหมฮะ
จากข้างล่างด้วย
อ๋อ อันนี้ขายหมดทุกวันไหมครับป้าน้อย
หมดนะลูก
ถ้าหมดถ้าไม่พอก็ไปแกงเพิ่ม
ทุกวัน มีไม่พอด้วย
ใช่
ใช่คุณเราจะแกงมาไม่มากเต็มหม้อพอหมดก็ไปแกงเพิ่ม
อ๋อ อันนี้ยี่สิบสี่ชั่วโมงหรือเปล่าเนี่ยผมถามจริงๆ
ไม่ค่ะสองโมงได้ค่ะ